มันจะออกแบบไหน รอบหน้านะวันก็คือวันที่16นะเลขเด่นของผมนะ ตัวแรกนะครับ เดี๋ยวผมดูก่อนมันชนอะไรมั่ง8ผมจะย้อนไหมเนาะ วันอาทิตย์นะตัวแรกนะเลขเด่นวันอาทิตย์นะตัวแรกจะมีเลข5ผมบอกเลยมี5ครับมี3มี4แล้วก็มี8รอบนี้ผมขอฉีกตรงนี้ เพราะว่ารอบเมื่อกี้ผมให้ดู2ไม่เด่น แต่รอบเนี้ยผมจะให้เลขเด่น4ตัวจะเป็น5 3 4แล้วก็8แต่ถามว่าผมจะให้ตัวไหนจับคู่ รอบนี้ผมขอเลือก5กับ3คิดเยอะคิดนานเหมือนกันผมจะให้5กับ3เพราะว่า4มันชนก็จริงครับแต่พอมาดูหลายๆสูตรน่ะ5กับ3น่ะ มันชนกันมากกว่า มันชนกันมากกว่าแล้วผมว่ารอบเนี้ย มี3มี3ครับรอบเนี้ยเอาแม่พี่ว่า3ตัวไหนมา ผมว่ามี3ครับวันอาทิตย์เนี่ยมี3เดี๋ยว ถ้า3มานะเอา5ก่อนนะที่ผมเขียนไว้ถ้า5มานะ จะมี5ที่ผมเขียนที่ผมคิดไว้นะจะมี53มี56มี54แล้วก็มี59 <coughs> ส่วน3ครับ ที่เด็ดของเราเลยถ้า3มานะ ตัวแรกเลยเมื่อกี้ให้ดูไปแล้ว39ครับ ออกบ่อยมาก แล้วก็ขาดไม่ได้ก็ต้องเป็น ดูก่อนนะ30ครับเพราะเมื่อกี้30ออกบ่อยมากรอบนี้30อาจจะมาก็ได้เพราะว่าออก00ไปแล้วครับ0อาจจะยังอยู่อาจจะมา30ผมเบิ่งแป๊บเด้อ39 30จดเอาก็ได้เด้อ34 เนี่ยให้ดูนะในนี้มี3อะไรบ้าง59นะมันอาจจะมาหรือไม่มาก็ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นเลขที่มันออกเมื่อปีที่แล้วครับแต่ว่ามันเป็นไปได้หมดนะครับมันเป็นไปได้หมดที่มันจะออกมาเพราะว่าอย่างรอบที่มันออกล่าง23ไงครับรอบก่อนหน้ามันก็ออก32มันเป็นไปได้หมดครับมันจะออกตัวเก่าก็ได้แต่คือ359อ่ะมันออกเมื่อปีที่แล้วครับมันจะออก39543ซึ่ง4334เนี่ย มันเป็นไปได้หมดครับที่มันจะมาตัวเก่าจะมาตัวใหม่แต่โอกาสมันน้อยสังเกตได้เลยโอกาสมันน้อยซึ่งถ้ามันมาก่อนหน้ามันมาตัวไหนน่ะมันจะไม่มาแล้วครับ แต่มันจะมาไล่ๆกันสังเกตได้เลย เนี่ยไม่เชื่อเดี๋ยวผมจะไล่ให้ดูตั้งแต่ปี62แล้วกันนะปี62ออก8224ใช่ไหม824เห็นไหมครับพอมารอบนี้เลขอะไรตามมาพอมารอบนี้เลขมี4เห็นไหมครับ เลขมี4ออกทั้ง4บน4ล่างพอมารอบนี้ออก403อ่ะรอบนี้03ตัวเก่ามาเลยรอบนี้ออก603รอบนี้เลขอะไรตามมาไม่มีครับ ไม่เข้า พอมารอบนี้ออก597มีอะไรนำมาครับก็มีเลข7ขึ้นมาตรงนี้ พอมารอบนี้41717เลข4ยังมา รอบนี้395ดูรอดูนะว่า395เนี่ย วันอาทิตย์ที่16กุมภาปี68เนี่ย ตัวไหนจะโผล่มาและเนี่ยคือเป็นที่มาทำไมผมถึงให้ไม่ให้4เพราะว่าสูตรหลายๆสูตรน่ะ มันชนกันที่5กับ3แล้วตรงเนี้ยเห็นไหมครับว่า รอบก่อนอ่ะมันมี5กับ3ติดมาแล้ว3มันมี2ตัว แล้ว3มันมี2ตัวแต่ผมเอา4น่ะมาจับคู่กันกับเลข5มันก็จะได้5 4แต่ผมว่าเลขนี้มันออกยากแต่มันเป็นไปได้หมดครับขนาด0 0มันยังออกเลยแต่อีกตัวหนึ่งน่ะที่มันออกไปแล้วแล้วมันออกได้นะก็คือเลข4 3แต่ถ้าดูว่า4อะไรมันออกดีสุดในเนี้ยก็คือเลข6 4ครับมันออกติดกันเลยก็คือปี59กับปี58อันนี้เฉพาะของวันที่16ย้อนหลังนะครับทั้ง16งวด แล้วถ้าดูว่า3เลขอะไรมาดีผมก็ให้แม่ๆดูไปแล้วว่ามันจะออกมี03เห็นไหม03ออกติดกัน2ครั้ง แล้วก็มี30แล้วก็จะมี93มี39มี39แล้วก็มี43ซึ่ง3มาดี3จะมาดีกว่า4ออกพอๆกันแต่ทำไมถึงให้5เป็นตัวอีกตัวหนึ่งเพราะว่า ปีนี้มันเป็นปี คือ5มันเดินดีไงครับเห็นไหมว่า มันมา51แล้วมันก็มา51ซึ่งมันออกมาให้เราเห็นแล้วครับก็คือ มันออกมาให้เราเห็นกี่งวดแล้วเนี่ย มันออกมาให้เราเห็น3งวดแล้วใช่ไหมสำหรับปีใหม่เนี่ย ซึ่งเราก็คาดการณ์ได้แล้วครับว่าเลขที่มันน่าจะไหลสำหรับปีนี้ ตัวแรกนะก็คือเลข1แล้วก็เลข5เพราะว่ามันออกมาให้เราเห็นแล้วครับแล้วก็ เป็นเลข9แล้วก็เป็นเลข7ซึ่งรอบเนี้ย สถิติ อย่าประมาท9นะผมไม่ฟัน9แต่ผมเอา9มาจับคู่มันก็เลยได้59กับ39แล้วนี่คือเลขชุด36ก็สวยแต่ว่า36ไม่เคยออกครับ36ไม่เคยออกแต่อีกตัวหนึ่งน่ะที่ ออกดีสำหรับอาทิตย์นะคือ37 37นี่มาดีมากวันอาทิตย์ให้ดูตรงนี้แล้วเดี๋ยวผมจะวงให้แล้วก็เราจะไปพักผ่อนนอนกัน รอบนี้นะผมบอกเลยว่าเลขที่เป็นก็คืออันนี้จะเป็นเลข4ตัวนะครับมาแน่นอนมา1ตัว ล้านเปอร์เซ็นต์ ตรงเนี้ยมาแน่นอนนะเลข5 3 4 8นะครับแต่ถามว่าเลือกตัวไหนรอบนี้นะครับ เลือก5กับ3นะครับเลือก5กับ3แล้วเลขที่ผมจะคัดให้ เลขที่ผมจะคัดให้นะ แม่ดูไปแล้วเดี๋ยวผมคัดให้ พรุ่งนี้แล้วเดี๋ยวผมลงให้ แม่เอาไปพิจารณาก่อน จะมี53 56 54 59 39 30 34 37เดี๋ยวผมจะคัดให้4ตัวแล้วผมจะลงให้พร้อมกับเลข3ตัวอีกหางหนึ่ง เดี๋ยวผมคัดให้ก็ได้มันเด่นผมบอกเลยว่ารอบนี้ผมจะให้เด่น5กับ3ครับเด่น5กับ3ตัวที่ผมจะจับคู่ให้นะครับที่ผมจะจับคู่ให้อันนี้มันเป็นคู่นี้ของมันอยู่แล้ว ตัวที่ผมคิดพอจับให้ผมก็จะจับให้ตัวนี้ เพราะว่ามันมีสถิติออกมาให้เราเห็นนะครับสำหรับเลข4 5แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้ จัดครับ4ตัวนี้4ตัวนี้ครับ54 59ใครดูก่อนเราได้เปรียบ54 59 39แล้วก็30เพราะผมคิดว่ารอบเนี้ยวันอาทิตย์ที่16เนี่ย5กับ3ครับ จะต้องมี5แล้วก็จะต้องมี3แล้ว อีกตัวหนึ่งก็คือเลข4ผมก็เลยเอา5มาจับคู่กับ4แล้วก็เอา3มาจับคู่กับ4แต่ผมว่ารอบเนี้ย3โผล่ครับ บอกไว้เลยว่า3โผล่รอบเนี้ย ผมจะฟันไปที่เลข3ผมคิดว่ายังไงน่าจะมี3ครับ ถ้าไม่3ก็ต้องมี5เหมือนรอบเนี้ยให้8มา7รอบเนี้ย คิดว่าน่าจะถึงเวลาของเลข3เพราะว่ามันวน สังเกตได้เลยเลขมันวนเวียนอยู่แค่นี้มันวนไม่กี่ตัว เนี่ยเดี๋ยวให้ดูสถิตินะ ตัวไหนมันไม่ออกนะมันไม่ออกเลยตอนแรกว่าจะให้5กับ8แต่ดูแล้วอ่ะ8น่ะ มันไม่ค่อยมาครับมันไม่ค่อย <coughs> 8มันไม่ค่อยมา นี่เห็นไหมครับ มันอาจจะวนมา3อีกก็ได้ เห็นไหม มันวนอยู่แค่เนี้ย แต่รอบเนี้ย2น่าจะไม่เด่นผมว่านะเพราะ เนี่ยเห็นไหมมันวนอยู่แค่เนี้ยครับเนี่ย มันวนหลายรอบมันวนตั้งนานแล้วนะตอนแรกมันไหล6เนาะแล้ว6มันไม่มีมันหายไปเลย แล้วพอสุดท้ายอ่ะมันก็มาไหล4มันไหล3มาไหล2เห็นไหมครับรอบนี้มี2รอบนี้มี3รอบนี้มี4เห็นไหมจับไว้เลย2 3 4 1เนี่ยเห็นไหม2 3 4 1เนี่ยรอบนี้มี4มี3มี2รอบนี้มี2มี3รอบนี้มี2 3แล้วก็มี1รอบนี้มี3มี2มี1รอบนี้มี1รอบนี้มี2มี3รอบนี้มี1รอบต่อไปไม่ต้องคิดเยอะเลย2 3 4 2เมื่อกี้ให้ดูแล้วว่ามันออกน้อยมันก็จะเหลือแค่3ครับแล้วก็เหลือแค่4มันจะเหลือแค่3กับ4เพราะมันเนี่ยมันวนอยู่แค่เนี้ยสังเกตได้เลยแล้วมันจะออกเลขที่แบบ ค่อนข้างต่ำอะผมว่าแต่ว่าวันมันออกวันอาทิตย์ รอบเนี้ยบนน่ะออกสูงแน่นอน บนน่ะออกสูงแน่นอนครับบนเนี่ยออกหลักน่าจะออกหลักสูงแน่นอน ดูได้เลยเนี่ยมันออก00เนี่ยเห็นไหมครับมันเป็นไปได้ไหมวันที่16เนี่ย เนี่ยมันจะมาถัดมาเนี่ยมันออก4เนี่ยเห็นไหม ผมว่ามันน่าจะติดมาสักตัวหนึ่งนะเพราะว่าเนี่ยมันออก00มาเห็นไหมครับพอมารอบต่อมามันออก04432เลยหรือว่ามันจะมาพี่น้องอีกเนี่ยเห็นไหมมันมาเบิ้ลแล้วมันก็มาพี่น้องอีกแล้วมันก็มาเบิ้ลหรือว่ารอบนี้มันจะมาเบิ้ลอีก มันเป็นไปได้หมดครับเพราะมันออกมา00รอบนี้มันอาจจะออกมา33ก็ได้ เนี่ย เห็นไหม32เนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันมา00แล้วก็มันจะมี4มันมี3มี2แต่ผมว่า3มี3ครับรอบนี้ เพราะว่า ผมทำหลายๆสูตรอะ ชนกันที่3ครับ ชนกันที่3ปกติผมไม่ชอบเลข3นะแต่ว่าพอผมนั่งทำสูตรครับ คือสูตรแรกน่ะมันจะชนกันที่5กับ3พอสูตร2น่ะมันจะชนกันที่3สูตร2จะได้3 5 8 6สูตรเนี้ยก็ยังมี5กับ3ครับ อีกสูตรหนึ่ง นี่มันจะชนกันที่ เลข1เลข3เลข4เลข5แล้วก็เลข8แล้วสูตรนี้จะชนกัน5ตัว